ก็สวัสดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ มายิงปลาเหมือนเดิมครับ แต่หมายใหม่ครับ หมายใหม่ หมายนี้สวยครับ น้ำกำลังขึ้น นี่ครับ วันนี้มากับอาจารย์เจี๊ยบครับ อาจารย์เจี๊ยบตีหมายแตกครับ <laughs> นะครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับ นี่ครับ วันนี้น้ำค่อนข้างดีครับ แต่ มีข่ายอยู่ด้านนอกเลยครับ มารับชมกันนะครับว่าจะได้ปลาไหมครับวันนี้ ติดตามใต้น้ำกันเลยครับ
ครับได้ขึ้นมาแล้วครับ ตัวแรกนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆครับ ครับหมายครับ แต่มีข่ายอยู่ด้านนอกนะครับ แต่ปลาก็เข้าเหมือนกันนะครับ ต้องแอบๆในป่าหน่อยครับ ครับตัวที่สองได้มาแล้ว นี่ไซส์ปลาทอดครับไซส์ปลาทอด พอดีครับ ใส่ปลาทอดครับตัวนี้ มาครับปลาโดใหญ่ครับ ครับ ใหญ่จริงครับตัวนี้ ครับ ใหญ่ครับ ได้ขึ้นไปหนึ่งตัวแล้วครับ ได้ขึ้นไปหนึ่งตัวแล้วครับ ครับปลาชะโดครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ เจอหลายตัวครับแต่ ไม่ค่อยได้ยิงครับ ครับ ตัวใหญ่ครับวันนี้ ได้แต่ปลาตัวใหญ่เลยครับวันนี้ นี่ครับ สายสวยแล้วครับตัวนี้ ไซส์บิ๊กเลยครับ ครับสองตัว สองตัวเก่าครับ ปลาโดกับปลานิลครับ นี่ก็ไซส์ใหญ่เลยครับ รวมเป็นสามตัวแล้วครับ
จานบุญดูอะไรดิ วันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออคลิปแรกก็นู่นไง ครับ งานรวมวันนี้นะครับ ได้มาแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับ นี่ครับ น้ำดูดีครับวันนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ ดูฝ่ามือครับ ครับทีมงานตีหมายแตกครับ